อนิจจาน่าสงสารชีวิตขุนโจรเสือดาว สิ้นพ่อขาดแม่
ช่วยด้วย มีใครอยู่บ้าง
เหลียวซ้ายแลขวา มีแต่เพียงความตายเท่านั้นที่วนเวียนอยู่รอบตัวเขา
ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
เขาจะตัดสินใจทำอย่างไรต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไม่อยู่นะ
ชมบทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานศรรามอเนกลาภครับ
ช่วยด้วย สายลม พัดแผ่ว เลี้ยวแรงโรยรา เจ้าดาว อ่อนล้า หูตาเริ่มลาย ช่วยด้วย มีใครอยู่บ้าง ใครก็ได้ช่วยกันด้วย ช่วยด้วย หายใจ ริบหรี่ ไม่มีที่ไป มันปั่นป่วน ท้องไส้ หาใครเมตตา ช่วยกันด้วย ใครก็ได้ เหลียวขวามองซ้าย นั่นใครตรงหน้า เหลียวขวามองซ้าย นั่นใครตรงหน้าโปรดปราณีเวทนาเอ่ย อย่าหนีไป ช่วยกันด้วย มีใครอยู่บ้างไม่อยู่เลย ไม่อยู่บ้าง ยื่นน้ำสักขัน อาหารมาให้ ยื่นน้ำสักขัน อาหารมาให้ให้รอดพ้นคว มตายเออ จะได้บุญ
ได้ยินเสียงใครมาร้อง เจ็บมากไหมลูก
แม่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แม่ตัดทำลูกหวังถ้อยคำทำแม่อยู่ในสัมมนะของแม่แล้ว แม่พอแล้ว และดาวละลูกพอหรือยัง
ไปเปลี่ยนชุด
ดาวเอ้ย ลูกจงถือช่างวางเฉย แล้วความทุกข์ ความเครียดแค้นในใจของลูก มันจะหมดไปนะลูกนะ หยุดเถอะลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนใส่ชุดดำและไปเป็นหัวหน้าซ่องโจร
มีสติ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปเลยลูก
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดไงอีกเลย
ดาว พอเถอะลูก
เออ เมื่อพูดนำทำมีสิ้น ลืมอดีตหมดสิ้น แล้วหรือยังไง พ่อเป็นโจรออกปล้นจี ลำบากกี่ปีพ่อทำไป
พอเถอะ
ให้ลูกเมียได้อิ่มท้องพ่ออดแม่เคยมองกันบ้างไหม วันนี้แกมาตายจากแกเคยฝังฝากกับแม่ไว้
พอเถอะลูก
แม่กลับไม่สนไม่แย่แส จิตใจของแม่ทำด้วยอะไร
อย่าปล่อยอารมณ์ให้เลยเถิดหยุดเป็นหุ่นเชิดเถิดลูกชายอันสัตว์โลกเป็นบาปกรรมลูกเอ๋ยหยุดทำเรื่องเลวร้ายจะพูดหมิ่นมาว่าแม่ลูกเอ๋ยจะแย่ ไปใหญ่จงกลับเนื้อจงกลับตัวควรถือดอกบัวห่มผ้าไตร
ฟังแล้วมันโกรธสุดจะกลั้น ยืนฟังตั้งนานน่าเบื่อหน่าย
ดาว พอเถอะ
ให้ร่วมมือกับกูวันนี้คอยดูมึงตาย
หยุดเถอะลูก
จะไม่ปล่อยไป ลอยหน้านาน
ดาว
กูบอกให้มึง
แม่ขอลูก
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดไอ้เรื่อง
ดาว มันจะเป็นบาปเป็นกรรมนะ
ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำแล้วไปเป็น
เอา
ลูก
หัวหน้าซ่องโจร
เฮ้ย
พอได้แล้ว
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ดาว
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เจ้าดาวไม่ฟังเหตุผลจากแม่